ชวบมาแล้วนะครับ ไวมาก ไม่ให้ดูดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวแกะให้ดู สั่งไปเมื่อ เมื่อวานซืน ตอน มืดๆ ตอนหัวค่ำนะครับ วันนี้ บ่ายสี่โมงเย็นนะฮะ ของมาถึงเรียบร้อย โคตรพ่อโคตรแม่ไว นี่ นี่ฮะ มาแล้ว ผ้าเบรกสำหรับ Forza สามร้อย นี่มีเขียนไว้ด้วยว่าซีกูเตอร์นะครับ ซีกูเตอร์ สกูตเตอร์ สกูตเตอร์ เราเล่นเราเล่น นี่ฮะ สกูตเตอร์ โอ้โห ตัวนี้เป็นตัว Organic SCO Series ดูสิ มีอะไรบอกไหม โอ้โห ภาษาอังกฤษล้วนๆเลยเว้ย เขาบอกว่ามันไม่มีส่วนผสมของโลหะเลยนะ เนี่ย Heavy Duty อ่ะ EBC อ่ะ ลอง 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 เอามาลองดูฮะ เอามาลองดูว่ามันจะดีกว่า ผ้าเบรกเดิมๆโรงงานสักแค่ไหน แต่ แต่ผมว่ายังไงยังไงก็ดีกว่าว่ะ ผ้าเบรกเดิมแม่งเอาไม่อยู่ ไหลตลอด โอเค เดี๋ยวไปชมตอนใส่กันครับ
มา
ก็ ตอนนี้มาอยู่ที่รถแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ว่าวิธีเปลี่ยนเป็นยังไง ง่ายมากผมบอกเลย เดี๋ยวผมจะเริ่มที่เบรกหน้าก่อน เพราะเบรกหน้ามันง่าย มา มา นั่ง
แก่แล้วก็งี้
สามสิบสามเอง
อ่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูกันนะคะทุกคน
นี่ น็อตตัวนี้นะครับ ผมเปลี่ยนมาแล้วหนึ่งรอบ เพราะว่าน็อตมันยืด เดี๋ยวผมจะให้ดูที่เบรกหลัง มันยืด เห็นชัดเจนเลยว่ามันยืด ยืดเพราะอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าขันแน่นไปก็ไม่น่าใช่นะ มืดไปไหม ถ้ามืดก็เปิดแฟลช
ไม่มืดเลยจ้ะ
คือจะบอกว่าน็อตฮอนด้ากากก็น่าจะใช่นะ
ไม่ใส่
ก็เปลี่ยนมารอบนึงแล้วอ่ะ มันน็อตมันยืดอ่ะ อ่ะ นี่ตอนนี้ใช้เบรก ใช้ผ้าเบรกเดิมอยู่ นะฮะ แล้วก็ถอด สลัก สลักผ้าเบรก ตัวนี้จะเป็นน็อตสลักเบอร์แปดนะครับ อืมนี่ ออกมาแล้ว แล้วเราก็จะได้ผ้าเบรกออกมาอย่างนี้นะครับ นี่คือผ้าเบรก ผ้าเบรกแท้ฮอนด้าเลยนะครับเบิกศูนย์ นะฮะ
ราคาเท่าไหร่อะ
โลโก้นิชชินล่อไปเกือบหกหกร้อยอ่ะเนี่ย
อืม
โคตรแพงไอ้นี่ EBC สามร้อยห้าสิบ อ่ะพอแกะออกมาปุ๊บ ผมจะทำความสะอาดไปด้วยเลยนะฮะ ก็จะเห็นว่า โคตรสักโครกนะฮะ เห็นนะ สกปรกมาก นะครับ
เรียวมากจ้ะ
เพราะฉะนั้นก่อน ที่เราจะดันลูกสูบมันเข้าไป เราทำความสะอาดก่อนดีกว่านะครับ
โอเค
เอาออกมาเอาออกมา เดี๋ยวมันเลอะเดี๋ยวมันเลอะ
มาแกะตัวใหม่กันยังเอายังไม่แกะเหรอคะ
นี่เดี๋ยวเอาทำความสะอาดก่อน เดี๋ยวมันเลอะเดี๋ยวมันเลอะ
น้ำยาอะไรอ่ะ
น้ำยาทำความสะอาดพวกพวกนี้แหละ มันสามารถเช็ดคราบฝุ่นคราบจาระบีคราบอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย นี่โอ้โหเหี้ยคลักไอ้หมาย นี่
เชื่อนะว่าหลายๆคนไม่เคยแบบเอาออกมาล้าง
ใช่ นี่ ขอโทษนะเพิ่งล้างไป ยังไม่ถึงห้าพันโลเลย คลักมากฮะบอกเลย วันนั้นผมถอดล้างแต่ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคือถอดแบบถอดลูกสูบออกมาเลยอะมาไล่น้ำมันเบรกใหม่เลยอะ เออ แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดู พอดี นึกครึ้มฮะนึกครึ้มแล้วครึ้มครึ้มกว่านั้นคือครึ้มลืมถ่ายฮะ
นี่นะคะวิธีแบบบ้านๆอย่างนี้กันเลยทีเดียวเชียว
เอาอย่างนี้แหละง่ายๆสไตล์เราฮะ ไม่ต้องพิลีพิไลมาก
ปิดแฟลชให้หน่อยจ้ะ
นี่ไงปุ่มเหลืองๆอ่ะ ปิดเลยเออ
โอเค
อ่ะหลังจากนั้น เราก็ดันลูกสูบกลับเข้าไป ชื้อ ชื้ออ่ะพอเราดันฝั่งนี้ฝั่งนี้ออกด้วยพยายามใช้มือกดไว้นะครับ กล้องกูก็โฟกัสฉลาดเหลือเกินไอ้สัตว์
<laughs> พูดไม่พอตบปากสิบที
ไม่ตบเว้ย กูจะด่าแม่งเนี่ยไอ้เหี้ย อย่าอย่าโชว์โง่ซัมซุงอย่าโชว์โง่ โอเคสุดแล้ว ดูน้ำมันดิ ล้นไหม
ดูยังไงอะคะ
นี่ไง นี่ไง มันต้องดูที่ตรงนี้ นี่เนี่ยมันเต็มแล้วแต่ว่ามันยังไม่ล้นออกมาเดี๋ยวค่อยว่ากันหลังจากที่ใส่แล้ว
โอเค
เดี๋ยวค่อยมาไล่ดูกันอีกทีนึงอ่ะ แกะผ้าเบรก
ไอตัวเก่าก็ใช้ไม่ได้แล้วใช่ไหมอะ
มีแกะ แกะสดๆอะไรอ่ะนี่เหรอ
ใช่
ใช้ได้ใช้ได้ มันยังเหลือ ถ้ามันยังเหลือมันก็ยังเก็บไว้ใช้ได้เอาไว้เอาไว้สำรอง แต่นี้คือแบบสั่งของใหม่มาแล้วไงเนี่ย ของเก่าก็ยังเหลือเยอะนะเนี่ยยังเหลือยังหนาๆนี่ไงผ้าเบรกเนี่ยหนาๆเลยเนี่ย
เขาดูยังไงอะ อ๋อ
เนี่ย
ค่ะ
เออ นี่ เขาบอกว่าไม่มีส่วนผสมของโลหะ จริงเหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้ว่ะแล้วไอ้เนี่ย เหมือนทองแดงมันคืออะไรวะ
นั่งไม่ได้เลย
ใส่กลับเข้าไปกัน มันยังมีจาระบีไหม ทาเถอะพ่อ ทาใหม่ทาใหม่ เดี๋ยวเอาจาระบีก่อนไป นี่นะครับจาระบีทาเบรกผมใช้เป็นตัวนี้ นี่ ที อาร์ ดับเบิลยู
เล็กจังอะ
เออเล็กมันมันมันไม่ได้ใช้เยอะไง ชาติหนึ่งทาสักทีอ่ะ
<laughs>
เอาจริงมันอยู่ได้นานนะ คือแบบว่า มันใช้น้อย แล้วมัน มันเป็นจาระบีสำหรับเบรกโดยเฉพาะ เนี่ยแค่ทาที่แกนนะ แกนเนี่ยแกนสไลด์อ่ะ เพราะว่าเบรกเรามัน มันเป็นเบรกแบบ สไลด์ข้างอ่ะ แบบ floating floating
ทาไปเลย
อืม ลูกสูบลูกสูบดันผ้าข้างหนึ่ง ผ้าข้างหนึ่งไปดัน ไปไปดึงผ้าอีกข้างหนึ่งกลับมา ลูกสูบดันผ้าข้างอ้าวเหี้ยผิด ไม่เข้ารูไม่เข้ารูอ่ะโอเคเข้าแล้วนี่ไงลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเดี๋ยวนะพอทาปุ๊บลื่นปื๊ด ลูกสูบ เวลาที่เบรกทำงานนะครับลูกสูบเนี่ย จะดันผ้าฝั่งที่ติดอยู่กับลูกสูบ ดันปุ๊บ ผ้านี้มันก็จะมาชนจานใช่ป่ะมันก็จะดึง ฝั่งเนี้ยกลับไปด้วยทำให้ผ้าสองสองข้างเนี่ยหนีบเข้ามาจานได้ เนี่ยหลักการเนี่ย floating มันอะเพราะฉะนั้น ถ้าวันดีคืนดีใช้ใช้ไปแล้วแบบรู้สึกว่าเบรกมันทื่อๆแข็งๆ ไม่ไม่ค่อยจับอะให้มาดูนี่นะครับ floating ตรงเนี้ย ว่ามันยัง สไลด์ได้ง่ายอยู่ไหม ใส่ผ้าเข้าไป คือจริงๆอ่ะ มันควรจะทาตรงนี้ด้วยนะจาระบีอ่ะแต่ผมไม่เกียจทาพอทาแล้วแม่งฝุ่นเยอะ
หาไหมคะ
เนี่ย เรียบร้อย
ง่ายเนาะ
ง่ายเบรกหน้าทำง่ายแต่เบรกหลังอาจจะยากหน่อยเพราะมันต้องถอดเยอะ เบรกหลังต้องถอดยันท่อคิดดูดิ
ประกอบกลับแล้ว
โอเค อ่ะทีนี้นะแนะนำนะครับเวลาใครที่แบบว่าอยากจะเช็คว่าเบรกคุณยังยัง ยัง floating ดีอยู่ไหมอะนะคุณคุณเอามือจับตรงเนี้ย
ตรงไหนคะ
เอานิ้วจับเนี่ยตรงยางเนี่ยตัวหนึ่งแล้วก็จับตรงยางข้างล่างเนี่ยอีกตัวหนึ่งเนี่ย
ไหนตรงไหน
นี่นี่นี่เนี่ยนะ
อ่า
จับไว้ตรงนี้มันจะเป็นช่องว่างระหว่างคาลิเปอร์กับตัวขาคาลิเปอร์ แล้วผมก็กดเบรกจึ๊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 กถ้ามันโยกคุณจะรู้สึกเลยมือจะมันจะรู้สึกเลยว่ามันโยกถ้ามันโยกเนี่ยแสดงว่ามันยังให้ตัวได้ดี แค่นั้นแหละ แต่ถ้ามันไม่โยก รื้อได้เลยครับ
ไปเช็คเล็กๆ
รื้อมาทำความสะอาดได้เลย
<coughs> อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แล้ว เราไขน็อตเสร็จก็เสร็จแล้ว สำหรับเบรกหน้านะ รถไม่ได้ล้างช่วงนี้ฝนตก ไม่ต้องแน่นมาก อ่ะ พอเราหลังจากที่เราบีบเบรกแล้วนะครับผ้าเบรกมันบีบเข้าหาจานเรียบร้อยแล้ว ทีเนี้ยปรากฏ เนี่ยถ้าเกิดว่าน้ำมันเบรกเราเยอะเกินไป เราจะไม่เห็นช่องช่องว่างตรงนี้เลยน้ำมันเบรกจะเต็ม มีสองวิธีนะครับก็คือว่า หนึ่งเอาไซลิงเนี่ยดูดน้ำมันเบรกขึ้นมา ดูดมาเลยให้มันมีช่องว่าง อ่ะ สักประมาณนี้ก็ได้ อีกสักหน่อยก็ได้มั้ง อ่ะโอเค ดูดให้มันมีช่องว่างหน่อยเพราะถ้าไม่งั้นเดี๋ยวแรงดันมันจะมากเกินไปแรงดันมันมันจะแน่น กับอีกวิธีหนึ่งก็คือไล่ลมเบรกที่คาลิเปอร์ข้างล่างไปเลย
อ๋อ
นะครับ ก็แล้วแต่ความถนัด ถ้าไล่ลมเบรกมันก็จะดีหน่อยเพราะว่ามันก็เหมือนกับเราได้ ได้เคลียร์ไปด้วยแต่ผมขี้เกียจ เพราะผมเพิ่งไล่ไง เนี่ยแรง แรงดันมันจะ มันจะมากเกินไปแล้วเดี๋ยวเบรกมันจะขบ มันจะไหม้ ผมเคยแล้วนะใส่น้ำมันเบรกมากเกินไปแล้วแบบแรงดันภายในอ่ะภายในระบบมันเยอะเกินไปพอเยอะเกินไปปุ๊บปรากฏว่าเบรกตัวคาลิเปอร์ข้างล่างอ่ะค้าง เออพอมันค้างปุ๊บแม่งกลายเป็นว่าเบรกมันไม่มันไม่ดีดกลับ
อ้าว
อืมพอเบรกมันมันไม่คลายตัวมันก็จับอยู่อย่างนั้นอ่ะกลายเป็นเบรกผ้าเบรกไหม้จานไหม้ เออเหตุมาจากอะไรมาจากแค่ว่าน้ำมันมันเยอะเกินไปผมเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วผมไม่ได้ไล่น้ำมัน
อืม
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 ก็
เหตุก็คือมาจากตรงนี้
เป็นประสบการณ์ไป จำไว้จนวันตายอ่ะ วันนั้นกูโดนไปหลายตังค์เลย ทั้งผ้าทั้งจาน แต่แต่ไม่ใช่คันนี้นะตอนนั้นเป็นเวฟร้อยยี่ห้า ไอ เวฟลาวาน
คืออะไร
น้ำมัน น้ำมันเบรกดอทห้าจุดหนึ่งนะผมใช้ นุ่มมือสุดยอดผมบอกเลยดีกว่าดอทสี่ นุ่มมือกว่าดอทสี่เยอะอ่ะเดี๋ยวมาดูข้างหลังกัน อ่ะ เบรกหลังเนี่ยต้องถอดท่อก่อนค่อนข้างที่จะยุ่งยากเลยนะครับเพราะว่าตัวคาลิเปอร์มันอยู่นี่
ไหน
เออมันจะไม่เหมือนพวก ของยามาฮ่าที่แบบของเขาตั้งอยู่ตรงเนี้ย เออพอตั้งอยู่นี่ปุ๊บแม่งเปลี่ยนง่ายแต่ของเรามันอยู่ข้างในนู่น
อืม
ทำให้ต้องถอดถอดท่อ อ่ะทีนี้ก็ถอดน็อตท่อแล้วนะครับ ทีนี้มันจะมี ตรงนี้ก็คือสาย โอ ทู sensor นะครับ ถ้าเกิดไม่ถอดออกมา ท่อมันก็จะค้างก็จะแบบเหมือนกับเราเราก็จะต้องแบบวางท่อไว้อย่างเงี้ยเออแต่ผมผมเอาง่าย ผมว่าถอดมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับผมก็ถอดปลั๊กเลยนะปลั๊กอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย อ่ะปลั๊กก็จะอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่จะถอดนะ แล้วก็ ตรงนี้ก็แค่แงะมันออกมานะครับเนี่ย เออแค่นี้ ทีนี้ท่อเราก็จะฟรีสไตล์แล้วด้วยความที่แบบว่า โอ ทู มันอยู่ตรงนี้ไง โอ๊ย <coughs> อ่า
อื
ได้ท่อออกมาแล้วนะครับ
ม
นี่ไง เจอแล้ว คาลิลิลิเปอร์ คลายน็อตนี่ก่อนครับแล้วก็ มาคลายตรงนี้ คือจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเอาแบบง่ายๆเลยนะ คลายน็อตนี้โยกขึ้นก็เปลี่ยนได้เลย
ไหนนะตัวไหน
เนี่ยแค่น็อตตัวเนี้ยตัวเดียวถอดมันออกมาใช่ป่ะถอดมาปุ๊บเราก็สามารถที่จะโยกคาลิเปอร์ออกออกมาได้ละ ก็เราก็จะเจอผ้าเบรกเราถอดออกแล้วก็ใส่กลับแต่ว่าอันเนี้ยคืออยากจะดูว่ามันสกปรกไหมมันมันอะไรไหมเผื่อจะได้ทำความสะอาดด้วย ก็เลยถอดเลยดีกว่า อ่ะนี่ไงน็อตที่ผมบอกว่าน็อตยืด มองเห็นไหมเนี่ยเนี่ยช่วงเนี้ยเห็นนะเกลียวมันจะเล็กลงตรงนี้เกลียวใหญ่ตรงนี้เกลียวเล็กเห็นนะ เนี่ยน็อตทั้งทั้งทั้งแท่งเนี่ยมันจะไม่เท่ากันเห็นไหม เนี่ยน็อตมันยืด
ไหนขอดูชัดๆสิอยู่นิ่งอยู่นิ่ง
เนี่ยน็อตมันยืดเห็นนะ
อ่าฮะ
เกลียวมันจะไม่เท่ากันแล้วเนี่ยถ้าขันแน่นไปนะแม่งขาด คือเป็นอะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกัน Honda บางทีมันก็ ไม่น่าจะเป็นมันก็เป็นนะ ตัวนี้ก็เป็น ดูดิเห็นนะเป็นเหมือนกันเลย เป็นทุกตัว ไม่ได้ว่าต้องถอดอันนี้ออกก่อนไม่งั้นเอาไม่ออก โคตรสกปรกเลย รถกู จะล้างก่อนนะแม่งฝนตกทุกวัน ล้างแป๊บเดียวเคอะอีก ตรงนี้ก็จะเป็นเบอร์แปดเหมือนกันนะครับ อ่ะ โอเค จริงๆผ้าเบรกมันก็ยังเหลือแหละแต่ว่ามันก็ใกล้หมดแล้วก็เลยเปลี่ยนดีกว่า นี่นี่ไง เหมือนที่ผมบอกว่า ถอดน็อตตัวนี้ตัวเดียวอ่ะคุณสามารถที่จะยกอย่างนี้ได้แต่ว่า ถ้าเอาจริงๆมันได้ได้ป่าวะ สมมติสายมันล็อกอย่างนี้ก็ไม่ได้อยู่ดียังไงมันก็ต้องถอดเพราะสายมันล็อก เอออ่ะนี่ เจอแล้วผ้าเบรก เบรกหลัง ก็ พอสมควรสกปรกพอสมควร ควรล้างควรล้าง
อ่ะ ต่อ
อ่ะ ของเพื่อนผมนะ แผ่นซับเสียงเนี่ยมีให้ทั้งสองฝั่ง แต่ของผมแม่งเสือกมีฝั่งเดียวเว้ย เออไอ้เหี้ยงง รถเพื่อนผมมีสองฝั่ง แต่ของผมมีฝั่งเดียว สงสัย Honda ลืมใส่มาจากโรงงาน
หึ เท้าเปล่ากันเลยนะจ๊ะ
นี่ยังเป็นผ้าเบรกเดิมติดรถมาจากโรงงานอยู่เลยนะ เนี่ย เกือบเกือบเกือบสี่หมื่นโลแล้วเนี่ย ยังไม่หมดเลย เบรกหน้านี่กูล่อไปสี่ห้าชุดแล้ว อ่ะ ทีนี้ก็เวลาเปลี่ยนนะครับ อย่าลืมนะ แผ่นซับเสียงเอามาใส่ของใหม่ด้วย ของผมมีแค่ฝั่งเดียว ก็คือฝั่งนี้ เอานี้นะ นี่ตรงรุ่นตรงรุ่น เป๊ะ มองเห็นไหม วิธีใส่ ไม่ยากหรอก
ก็เหมือนข้างหน้า
ไม่เหมือน ตัวนี้มันอืม
อ๋อจริงเหรอ
มัน มันจะต้องให้ ให้ลงล็อกของมัน มันจะมีล็อกของมัน แล้วก็ต้อง เนี่ย เวลาใส่กลับก็ต้องเป็นระยะห่างให้มันดี เพราะเนี่ย มันจะติด เห็นนะ เราก็ต้องกดเข้ามา อ่า อืม โอเค โอเค น็อตตัวนี้ ถ้าเกิดว่า เหมือนของผมนะ ข้างในเนี่ยมันจะตามเว้ย เนี่ย น็อต น็อตตัวในเนี่ย ตัวในเนี่ย มันจะมีน็อตเบอร์สิบเจ็ด มันจะเป็นตัวเมีย เออ บางทีมันตามเว้ย แต่ครั้งนี้มันไม่ตาม ไม่ตามก็ขันได้ นี่ไง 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 เริ่มจะตามแล้ว โอเค แน่นแล้ว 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 เริ่มแน่นแล้ว เริ่มแน่นแล้ว มึงอย่าตามดิ มึงอย่าตาม อ่ะ แล้วก็ใส่นี่กลับคืนมันด้วยความที่น็อตมันยืดแล้วนะ เราก็ต้องไขแบบค่อยๆนะครับ ไม่ต้องให้มันแน่นมาก แค่พอตึงๆพอ แค่พอตึงมือพอแล้ว ไม่ต้องแน่นมาก เพราะถ้าถ้าเกิดแน่นมากเนี่ย ขาดแน่ น็อตขาดแน่นอน นี่ตามจริงด้วย ตามก็เอาเบอร์สิบเจ็ดมาขัดเลย โอเค ไม่ตามแหละ เรียบร้อยทีนี้ก็ประกอบเบอร์แปดกลับคืนเหมือนเดิม เริ่มจากตัวนี้ ทำไมไม่เปิดแฟลชอะเปิดมันต้องเปิดแล้วแม่มันมืดแล้ว ก็ ดูเหมือนจะยากนะ แต่ถ้าถ้าใครที่แบบได้มีโอกาสได้ถอดบ่อยๆอ่ะ คุณจะรู้แหละว่าจะต้องถอดอะไรตรงไหนยังไง มันจะเร็ว ของผมนี่ไม่ต้องสืบละผมถอดมานับครั้งไม่ถ้วนละ เดี๋ยวทำหนุนเดี๋ยวทำนี่ถอดถอดอยู่เรื่อย อยู่ไม่นิ่งอะผม
ไม่อยากจะเมาค่ะตีหนึ่งตีสองยังลงมาทำรถอยู่เลย
ธรรมดา เป็นเรื่องธรรมดาฮะ เป็นเรื่องธรรมดาของคนรักรถ ทำได้หมดอ่ะ
ไม่หลับไม่นอน
ทำยังไงก็ได้โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์อ่ะ ไม่เห็นป่ะ ไม่เห็นน็อตที่ป้าขันป่ะ เออ โอเค น็อตพวกนี้มันลื่นดีเราใช้มือเปล่าขันเข้าไปก่อนได้ จะได้เร็ว เรียบร้อย ทีนี้ สาย โอ ทู sensor นะครับ อย่าเพิ่งเปิดสวิตช์ on นะ ถ้ายังไม่เสียบสาย ไม่งั้นไฟเช็คโชว์ ต้องมาลบโค้ดกันอีก เป็นเรื่องอื่น อ่า ตรงเนี้ยพยายามจำให้ดีนะ ว่ามันอยู่ยังไง เพราะถ้าไม่งั้นใส่กลับ ไม่เหมือนเดิมแล้วมันจะไม่สวย ตอนถอดก็ต้องจำไว้ให้ดีนะครับ เรียบร้อย ใส่มันเข้าไป มันจะมันก็จะมีล็อกตรงนี้ มันจะมีล็อกอยู่มาของของมันอยู่ ตั้งสายให้สวยๆนะฮะ แน่น เรียบร้อย เสร็จครับ
โอเค
อ่ะสำหรับน้ำมันเบรกหลัง ก็ยังมีช่องว่างอยู่บ้าง แต่ก็เต็มเหมือนกัน เดี๋ยวตั้งให้เท่ากัน น่าจะดีกว่า นะครับ ก็เหมือนเดิม ดูดออกมา ผมขี้เกียจไล่ ให้มีช่องว่างอยู่หน่อยหนึ่งพอละ โอเค เรียบร้อย ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการแนะนำเปลี่ยนการเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ EBC ตัว อะไรวะ อะไรสักอย่างไม่จำไม่ได้เลย สัตว์เดี๋ยวมา
ไม่เอาไม่ให้ไป
นี่นะครับ EBC Organic SCO Series นะครับ ทั้งหน้าและหลังของ Forza สามร้อย แล้วก็ สามร้อยห้าสิบ ด้วยนะ รวม สามร้อยห้าสิบ ด้วย เพราะว่ามันใช้วิผ้าเบรกตัวเดียวกันหมดเลยนะครับ อ่า ตะกี้ไปลองมานิดนึง นิดนึง นิดนึงขับรถวนในหมู่บ้านนิดๆนะครับ ก็ รู้สึกความรู้สึกแรกเลยนะ ตั้งแต่ กดลงกดเบรกลงไปเนี่ยผมมีความรู้สึกว่า มัน มันไม่ไวเท่ากับเบรกเดิม มันไม่ไวเท่ากับผ้าเดิม ผ้าเดิมจะไวกว่า แต่อันเนี้ยมันรู้สึกมันมี friction ที่สูงกว่า คือแบบพอเราพอเรากด คือต้องบอกว่า ให้มัน run ไปสักแป๊บนึงนะ เออ พอเรากดยิ่งเพิ่มน้ำหนัก ยิ่งเพิ่มน้ำหนัก ยิ่งเพิ่มน้ำหนัก ยิ่งแบบยิ่งดูด ยิ่งดูด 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 เออ เดี๋ยว เอาเป็นว่า ขอใช้งานสักพักหนึ่งแล้วกัน สักระยะหนึ่งแล้วกัน แล้วจะมาเล่าให้ฟังว่า มันเป็นยังไงนะครับ ว่า ผลที่ได้มามันเป็นยังไงคุ้มไหมเอาจริงๆนะคุ้ม ผมว่าคุ้มอยู่แล้วล่ะ ถ้าเปรียบเทียบกับว่า ผ้าเบรกเดิมนะ หน้าหกร้อย หลังหกร้อย พันสอง ไกนี่หน้าหลังเจ็ดร้อย ถูกกว่ากันห้าร้อยบาท เออ ยังไงก็คุ้ม เชื่อผมดิ จริง ผ้าเบรกเดิมแพงเกินไป
อันนี้ไม่ไม่ไม่ได้โฆษณานะคะ ออกตัวก่อน
เออ ไม่ได้ไม่ได้โฆษณานะครับ คือผมไม่ได้อะไรจาก EBC นะ เออ คือแบบซื้อเองนะครับ ซื้อเอง ซื้อ ซื้อเอง เงินตัวเองล้วนๆนะฮะ แค่อยากจะทำให้ดูว่า ว่า วิธีการเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนยังไงนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนผ้าเบรกเอง แล้วก็ผ้าเบรกตัวนี้เป็นยังไงสำหรับบางคนที่กำลังหาข้อมูลอยู่นะครับ ก็เอาเป็นว่าเปลี่ยนเสร็จแล้ว เดี๋ยวขอเวลาอีกนิดนึงแล้วกันนะ ให้ ให้ ให้ผ้าเบรกมัน run-in จากหน้าจานให้มันเต็มที่ก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกว่า feeling มันเป็นยังไง มันดีกว่าผ้าเบรกเดิมมากน้อยขนาดไหนนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ การ แนะนำเนี่ย แต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วย
สับตะไคร้
นะครับ จะได้เป็นกำลังใจไง มัน มันมีกำลังใจนะ จริงๆผมบอกเลยนะ มัน มันมีกำลังใจมากนะ เวลาที่แบบมี แจ้งเตือนมา มีคนติดตามคุณเพิ่มหนึ่งคนอะไรเงี้ย แล้วก็มี มีคอมเมนต์อะไรเงี้ย คือมันทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เรามีกำลังใจที่จะทำต่อ เฮ้ย เหี้ย มันมีคนอยากดูเว้ย เออ มันมีคนติดตามเราเว้ย มันทำให้ มันทำให้มีกำลังใจจริงๆเว้ย ไอ้เหี้ย กูเข้าใจเลยแหละ ไอ้ เมื่อก่อน เมื่อก่อนเราไม่ทำคลิปเราก็ไม่เข้าใจ เห็นมันพูดกันจังเลยนะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นู่นนี่นั่น พูดกันจังเลยนะ ไอ้เราก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกอะไรกดข้ามตัวตอนนั้นไปด้วยซ้ำใช่ป่ะ แต่ว่าพอเรามาทำเองกลับเป็นความรู้สึก เออ จริงว่ะ แม่งมันทำให้เรามีกำลังใจที่จะทำต่อไปนะครับ ยังไงก็ฝากด้วย นะฮะ ช่องเล็กๆช่องหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ